ทุกท่านรู้จักพุทธธรรมนาย 16 ประการหรือเปล่าครับ อ่ะวันนี้นะครับผมจะมา สุบรรณนิมิตข้อที่ 6 ให้กับทุกท่านได้ฟัง ซึ่งเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา นะครับ เกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นะทุกท่าน ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นแล้วหรือยังหรือเปล่า นะครับ แต่ว่าผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะ แล้วก็เดี๋ยวขออ่าน สุบรรณนิมิตข้อที่ 6 นะครับ ของพระเจ้า ปเสนทิโกศลก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นความฝัน ในครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าได้ให้คำทำนายในอนาคตไว้นะครับ ซึ่งแบบ แม่นมากนะครับผมตรงมากๆเลย ไม่แน่ใจว่าเชื่อมจิตนี้จะเข้าข่ายหรือยัง ทุกท่านคิดว่าเชื่อมจิตนี้เข้าข่ายหรือยัง มา ที่มันมีข่าวแล้วมีประเด็นลัทธิเชื่อมจิตลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยนะครับ ผมก็เลย นะครับมี FC แนะนำเข้ามาว่าอยากจะให้พูดเกี่ยวกับ นี่แหละนะครับผม พุทธธรรมนาย 16 ประการ แต่นำมาแค่1ประการนะครับผม สุบินนิมิตข้อที่ 6ว่ายังไงครับทุกท่านแบบนี้ครับผม สุบินนิมิตข้อที่ 6 ก็คือ พระธรรมคำสอนถูกเหยียบย่ำนี่คือหัวข้อนะครับ พระเจ้าประเสนทิโกศล ทรงสุบรรณนิมิต เห็น มีหมู่มนุษย์ ถือถาดทองคำอันมีค่ามหาศาล ไปวางไว้สุนัขจิ้งจอกถ่ายอุจจาระ ถ่ายปัสสาวะใส่ พระพุทธเจ้าให้คำทำนายว่า อนาคตต่อไปในภายภาคหน้า กลุ่มคนที่โง่เขลาเบาปัญญาทราม จะเอาพระธรรมคำสอนของตถาคต ไปให้ลัทธิต่างๆเหยียบย่ำทำลาย แล้วถ่ายทอดลัทธิของเขา เอาคำสอนของเขาที่สกปรกโสโครกด้วยกิเลสตัณหา มากลบเกลื่อนในคำสอนของเรา แล้วดัดแปลงแก้ไขคำสอนของเรา ให้เข้ากันกับลัทธิของเขา แล้วประกาศว่าคำสอนของเราตถาคต เป็นส่วนหนึ่งในลัทธิของเขา ทำให้คนทั้งหลายมีความเข้าใจผิดว่า คำสอนของเราเข้ากันได้กับของเขา ถือว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ลัทธิเหล่านั้นก็จะไม่รู้คุณค่าของคำสอนของเราตถาคตแต่อย่างใด มนุษย์อย่างนี้ก็จะมี ในเมื่อเราตถาคตนิพพานไปแล้ว และจะมีลัทธิต่างๆมาอวดอ้างว่าเป็นศาสนาจำนวนมาก เป็นไงกันบ้างครับทุกท่าน จอนนี่อ่านแล้วยังขนลุก บอกเลย นะครับ เนื้อหา ในสุบินนิมิตข้อที่ 6 แม่นยำสุดๆทุกท่าน ต้องบอกว่านี่คือประเทศไทย นะครับ ซึ่ง ได้เกิดขึ้นแล้วหรือไม่ อย่างไรก็ตามนะครับ ต้องบอกว่า ถ้าที่ผมวิเคราะห์และก็ประเมินสถานการณ์นะครับ นี่แค่ยังเริ่มต้นแบบจุดเล็กๆ แต่ทำให้คนไทยทั้งประเทศสะเทือนได้ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา นะครับ มีลัทธิเชื่อมจิตนี้เกิดขึ้น นะครับ ซึ่ง ทำไมไปตรงกับคำทำนาย นะครับ นี่น่าตกใจ ตอนแรกอาจจะมองผ่าน เอ้ย มันยังไม่ถึงขนาดนี้ มันยังไม่ถึงขนาดนั้น ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยต่อไปล่ะ ให้ขยายเป็นวงกว้างนะครับ เห็นบอกว่านี่จะขยาย อาณานะครับ ผมไปถึงต่างประเทศจะเชื่อมจิตไปถึงปูตินนะครับ ถึงรัสเซียนะครับ จะเชื่อมจิตไป นอกประเทศจะบอกว่านอกโลกก็ไม่ใช่ ต่างประเทศนะครับผม แค่ในประเทศไทยเห็นบอกว่าเท่าไหร่นะ100 ล้านหรือเปล่า <laughs> งงมาก ไม่ใช่สิ เขาบอกว่า100 ล้านนี่คือหมายถึงแบบ ต่างประเทศด้วย นะครับ ตอนแรกก็เข้าใจว่า เฉพาะในประเทศไทย ในประเทศไทยเพราะก็ตีไป70 ล้านใช่ไหมนะ โอ้อีกตั้ง30 ล้าน ก็ต้องไปเอาต่างประเทศ เนี่ยเขาวางแผนไว้ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยในการเชื่อมจิต ผมก็เลยเกรงว่า เอ๊ะ นะครับ ดูท่าแล้วแบบคำทำนายนี้มันจะแบบ ใกล้เคียงกันหรือเปล่า หรือ ยังไงทุกท่านช่วยกันคิดพิจารณานะ ผมก็ไม่ได้ตัดสินนะ แต่ว่าแค่เอามาวิเคราะห์ให้ฟังว่า คำทำนาย นะครับ 16 ประการเนี่ยนะครับ พุทธทำนาย 16 ประการเนี่ยอยู่ในข้อที่ 6 นะครับ หากว่าใครคิดว่าผมอ่านบิดเบือน หรือพูดบิดเบือน ให้ไปเปิดใน Google นะครับผม พิมพ์เข้าไปเลยครับว่า อะไรนะ พุทธทำนาย 16 ประการ ก็จะมีเว็บไซต์ต่างๆที่เขียนไว้นะครับผม เลือกเลยสักหนึ่งเว็บไซต์เว็บไหนก็ได้ ลองเลือกมาอ่านดู นะครับ ผมก็เลือกเปิดอ่านแรกๆเลยนะครับ ผมเว็บไซต์แรกๆเลย ก็จะเขียนไว้ละเอียดมากนะ เขาเขียนไว้ละเอียดเลย นะครับ เรื่องราวความเป็นมาอะไรอย่างเงี้ยเล่ามาก่อนเลย นะครับ โอ้โห ทุกท่าน ขนลุกไม่หายเลยนะเนี่ย น่ากลัวนะครับผม นะครับ นี่ ทุกท่าน ผมก็หมดคำจะพูดเหมือนกัน ไม่รู้จะพูดคำไหนดี นะ ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ไงแต่พอผมมาอ่าน สุบรรณนิมิตข้อที่6อ่านแบบละเอียดนะตอนแรกดูแค่เผินๆ ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ แต่พออ่านแล้วว่ะ ลัทธิเชื่อมจิตนะครับเห็นไหม เดี๋ยวก็พูดว่ามีในพระไตรปิฎกเดี๋ยวก็บอกว่าไม่มีในพระไตรปิฎกเดี๋ยวก็บอกว่าเป็นวิธีการ นะครับเดี๋ยวก็บอกแบบนั้นเดี๋ยวก็บอกแบบนี้ นะครับ ก็แค่สอนธรรมะก็แค่สอนนั่งสมาธินะครับผมแต่มีการอ้างถึงว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้า อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เป็นลูกบุญธรรมของพระโพธิสัตว์กวนอิม นะเป็นอนาคามี นะครับเป็นพญานาคเป็นโน่นเป็นนี่นะครับ ยังไงครับผม แบบนี้ยังไงครับ ให้คิดเอานะ ผมไม่ชี้นำนะครับไม่ตัดสินนะครับผมแต่ว่าให้พี่น้องประชาชนชาวพุทธช่วยกันพิจารณาดู ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ มีความเป็นไปได้หรือไม่อย่างไร กับสุบรรณนิมิตข้อที่ 6 พระธรรมคำสอนถูกเหยียบย่ำ ในหัวข้อนี้นะครับ แล้วคนก็ออกมาเห็นไหมออกมาด่ากันไม่วิพากษ์วิจารณ์กันทั้งประเทศเห็นไหมครับ ตอนแรกก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ผมมาคิดดูแล้วมันเรื่องใหญ่ระดับประเทศระดับชาตินี่หว่า นะครับเรื่องราวบานปลาย มาจนถึงทุกวันนี้ เดี๋ยวยังไงผมไลฟ์สดตอนไหนผมจะอธิบายแบบเยอะๆกว่านี้ให้ทุกท่านได้เข้าใจมากกว่านี้แล้วกัน นะครับการทำคลิปก็ผมก็จำกัดนะว่าไม่ให้มันเกิน12 นาทีอะไรอย่างเงี้ยโดยหลัก นะครับก็จะคุยกันประมาณนี้ ทุกท่านคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันได้ นะครับ โอ้โห ยังไงก็ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเหมือนเดิม นะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับ คนที่ทำคลิปเหมือนกับผมนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไลฟ์สดจัดรายการอีกทีหนึ่ง ไว้คุยกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีครับ